สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงถ้าลูกเรียนว่ายน้ำแล้วยังว่ายไม่เป็นนะคะ คือน้องยังว่ายไม่เป็นเนี่ยมีเหตุผลไม่เยอะนะคะไม่กี่อย่าง แต่ว่าคืออยากให้ผู้ปกครองเนี่ยส่งเด็กเรียนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องจะคุ้นเคยกับน้ำคุ้นเคยกับครูผู้สอน หรือถ้าเด็กไม่คุ้นเคยกับครูผู้สอน คุณพ่อคุณแม่ถ้ามีเวลาพาน้องไปว่ายน้ำแล้ว ลองฝึกดูนะคะ ในตอนนี้มีคลิปสอนว่ายน้ำเยอะแยะเลยในทั้ง YouTube ในทั้ง Facebook มีมากมายเลยเต็มไปหมดเลยนะคะ ลองค่อยๆฝึกลูกดูนะคะ อย่าไป force เด็กมากอย่าไปกดดันน้องเขามากนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กเด็กกลัวการว่ายน้ำเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเรายิ่งไปกดดันเขามากเนี่ยบางทีเด็กเขาก็จะไม่อยากว่ายน้ำเขาแล้วเขาก็ไม่ชอบว่ายไปเลย แล้วกลัวการว่ายน้ำไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเด็กติดผู้ปกครองในกรณีที่เด็กติดผู้ปกครองมากๆนะคะ แล้วไม่เอาคุณครูหรือว่าเรียนกับคุณครูมาคอร์สหนึ่งสองคอร์สสามคอร์สแล้วก็ยังไม่เป็นสักทีลอยตัวยังไม่ได้เป่าก้มหน้าเป่าปากก็ยังไม่ได้เนี่ย คือเด็กอาจจะมั่นใจกับผู้ปกครองมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะผู้ปกครองอาจจะต้องหาเวลาว่างๆสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงพาน้องไปเล่นสระว่ายน้ำนะคะ ให้น้องเขาคุ้นเคยกับการว่ายน้ำแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ลองดูในคลิป YouTube มีการสอนว่ายน้ำเบื้องต้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวผมจะหา ลิงก์ง่ายๆ กับคุณครูสอนว่ายน้ำง่ายๆในที่เขาแชร์ไว้ใน YouTube เอามาลงไว้ให้ในลิงก์นะคะ แล้วก็ ถ้าเด็ก ชอบว่ายน้ำค่ะ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมให้เขาเรียนว่ายน้ำอย่างน้อยเขาช่วยเหลือตัวเองได้ เวลาเขาเกิดอุบัติเหตุประสบภัยทางน้ำเขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง แล้วเขาสามารถที่จะโยนอุปกรณ์ให้คนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยอีกต่างหากนะคะ อันนี้ ลองดูนะคะว่ายังไงเด็กแต่ละคนแตกต่างกันนะคะ และช่วงอายุแตกต่างกันเช่นกัน เด็กช่วงอายุ 3 เดือนถึง 3 ปีจะติดผู้ปกครอง แต่จะมีสถาบันสอนว่ายน้ำสำหรับเบบีอันนี้ผู้ปกครองต้องเลือกส่งลูกให้ถูกต้อง ในการไปเรียนนะคะ อย่าส่งน้องที่ยังอายุ 3 เดือนจนถึง 3 ปีไปเรียนว่ายน้ำกับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ในการสอน baby swim นะคะ ถ้าน้องต่ำกว่า 3 ขวบให้หาโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับ baby swim นะคะ มากกว่า 3 ปี สอนที่สถาบันสอนว่ายน้ำได้นะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าน้องบางคนชอบน้ำตั้งแต่เด็กบางคนไม่ชอบน้ำเลยนะคะ ก็ต้องดูพื้นฐานของน้องด้วย บางที <coughs> ไปเรียนคอร์สแรกอาจจะยังไม่เป็น แต่ไปเรียนคอร์ส2น้องอาจจะมีเพื่อน แล้วเขาเห็นเพื่อนทำได้ตัวเองลองทำดูอ้าวเขาทำได้ อันนี้เขาจะเริ่มมีความเชื่อใจตัวเอง แล้วเขาก็จะ ว่ายน้ำเป็นค่อยๆว่ายได้ทีละอย่างนะคะสำคัญเลยคือน้องจะต้องรู้หลักการลอยตัวในน้ำทั้งปลาดาวคว่ำปลาดาวหงายปลาดาวคว่ำหมายถึงเอาหน้าลงน้ำกางแขนกางขานะคะปลาดาวหงายคือหงายหน้ามองท้องฟ้าเอาหลังอยู่บนผิวน้ำกางแขนกางขาอยู่นิ่งๆหายใจเข้าหายใจออกให้หน้าพ้นน้ำจมูกพ้นน้ำปากพ้นน้ำอก พ้นน้ำนะคะ แต่บางทีจังหวะที่เราหายใจออก มันก็จะลงไปใต้น้ำนิดนึงนะคะ <laughs> ไม่ต้องไปบังคับน้องว่าแบบเอาอกขึ้นมาเอาอกขึ้นมาไม่ใช่นะคะ <laughs> ต้องดูเป็นเคสๆไปนะคะ บางคนเด็กบางคนมีแต่กระดูกกล้ามเนื้อเยอะนะคะ บางคนเป็นนักวิ่งที่โรงเรียนมาเรียนว่ายน้ำเนี่ยปุ๋มมีประสบการณ์เลยน้องๆที่แบบ วิ่งด้วยแล้วก็มาเรียนว่ายน้ำน้องจะมีกล้ามเนื้อ เยอะมากและกล้ามเนื้อก็จะหนักพอเวลาเขาหายเวลาเขาลอยตัวค่ะเขาก็จะค่อนข้างจะจมนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงคือถ้าหน้าเขาลอยน้ำเนี่ยพอน้ำค่ะก็คือเป็นอันโอเคเพราะว่าน้องสามารถที่จะหายใจได้นะคะ การว่ายน้ำอะค่ะหลักๆสำคัญเลยคือว่ายน้ำให้เคลื่อนไปข้างหน้าหรือเคลื่อนไปทิศทางที่เราต้องการได้แล้วสามารถที่จะเงยหน้าขึ้นมาหายใจได้อันนี้คือพื้นฐานแรกๆที่ต้องให้น้องทำเป็นน้องไม่จำเป็นจะต้องท่าสวยไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหว่ายฟรีสไตล์โห stroke สวยมากเตะขาดีมากเนียบมากเลย เอาให้น้องมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้ได้ก่อนนะคะแล้วก็เงยหน้าหายใจเองได้อันนี้คือการเอาชีวิตรอดของน้องได้แล้วน้องรู้ทิศทางว่าน้องจะต้องไปทางไหนเราจะต้องบอกให้เขาไปคือฝึกให้เขาไปให้ตรงทิศทางที่เขาต้องไปนะคะไม่ใช่ว่าชายฝั่งอยู่อีกฝั่งนึงหรือว่าขอบสระอีกฝั่งนึงแต่น้องว่ายอีกฝั่งนึงไปฝั่งน้ำลึกอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะอันนี้ก็คืออยู่ที่ผู้ปกครองว่าผู้ปกครองจะสนับสนุนน้องขนาดไหนถ้าผู้ปกครองมีกำลังก็พาน้องไปเรียนกับคุณครูที่มีคุณครูสอนว่ายน้ำที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอนว่ายน้ำนะคะดู certificate บางคนไม่มี certificate แต่มีประสบการณ์นะคะประสบการณ์มากกว่าคนที่มี certificate ก็มีเยอะแยะไปหมดแต่ตอนนี้สมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทยเขาเริ่มจะให้ทุกคนที่สอนว่ายน้ำมี บัตรสอนว่ายน้ำถูกต้องนะคะเขาพยายามไล่อยู่และตอนนี้ก็เริ่มที่จะเกือบทุกคนแล้วที่เป็นครูสอนว่ายน้ำจะต้องมีบัตรสอนว่ายน้ำนะคะ แล้วถามว่าผู้ปกครองส่งน้องไปเรียนแล้วน้องเรียนแล้วเรียนไม่เป็นสักทีทำยังไงดีจะส่งน้องเรียนต่อหรือจะหยุดพอแค่นี้ ปุ่มแนะนำค่ะถ้ามีกำลังส่งน้องเรียนค่ะอย่างน้อยเขาได้อะไรเพิ่มขึ้นแน่นอนต่อคอร์สหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีกำลังช่วงนี้เนาะทุกคนก็ไม่ค่อยมีกำลังเป็นช่วงโควิดนะคะสามารถสอนลูกได้เปิด YouTube ค่ะ YouTube มีทุกอย่างให้คุณ Google มีทุกอย่างให้คุณ Facebook มีทุกอย่างให้คุณ search เลยค่ะสอนว่ายน้ำเบื้องต้น สำหรับผู้ปกครองหรือสอนว่ายน้ำพื้นฐานเบื้องต้นเยอะๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่ขึ้นมาสามารถที่จะไป follow ใครคนใดคนหนึ่งที่เราดูแล้วเราคนนี้สอนเข้าใจง่ายคนนี้สอนแล้ว ถูกจริตกับเราเราคิดว่าโอเคเขาการพูดจาเขา เราชอบหรือเขาสื่อสารแล้วเราเข้าใจไปติดตามคนนั้นค่ะ นะคะแล้วคนที่สอนแล้วลูกไม่ได้เนี่ยคืออย่างน้อยที่เขามาเรียนเขายังได้การลอยตัวแน่นอนชัวร์ๆ2รู้ว่าวิธีการหายใจทำยังไงวิธีการเตะขาทำยังไงนะคะเงยหน้าหายใจบนน้ำแล้วไปต่อในทิศทางที่ถูกต้องทำยังไงอันนี้ก็ช่วยเหลือให้เขารอดปลอดภัยจากการจมน้ำได้แล้วค่ะถ้ายังไงเนี่ยคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ขอคำแนะนำและติดตามกันนะคะปุ๋มจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับว่ายน้ำให้ได้เยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ